สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับเรียนง่ายๆ by Watasin นะครับวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับวันนี้คุณครูจะมาทบทวนนะครับนะเรื่องของแนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำโดยการทำแบบฝึกนะครับให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกนะครับกับเรื่องของแนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำนะครับ เอาละครับพร้อมกันแล้วนะครับนักเรียนเปิดหนังสือนะครับไปหน้าที่ 12 นะครับซึ่งในเนื้อหาหน้าที่ 12 นะครับก็จะเป็นเรื่องของแนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำนะครับซึ่งแนวคิดการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำเนี่ยนะครับคุณครูก็ได้นำเสนอนักเรียนไปแล้วว่าเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้หลักการหรือวิธีการเดิมนะครับซ้ำกันหลายๆ ครั้งเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะครับนะแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าการแก้ปัญหาแบบวนซ้ำเนี่ยนะครับในแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่ 14 นะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะครับ Activity 1.3 นะครับวันนี้เรามาถึง Activity 1.3 แล้วนะครับเขาบอกว่านักเรียนระบายสีลงในช่องว่างตามรูปภาพที่กำหนดให้โดยใช้หลักการทำซ้ำนะครับนะนักเรียนดูนะครับตัวอย่าง เนี่ยเขาจะให้บล็อกมานะครับแล้วก็มี4ช่องด้วยกัน1 2 3 4นะครับแล้วเขาก็ระบายสีชมพูลงไปในบล็อกด้านบนฝั่งขวามือนะครับทีนี้เขาก็ให้นักเรียนเนี่ยมาระบายสีใส่ช่องตรงนี้ครับโดยนักเรียนดูเป็นบล็อกนะครับ4ช่องระบายตรงนี้4ช่องระบายตรงนี้4ช่องระบายตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆเป็นการทำงานแบบวนซ้ำไปเรื่อยๆทีนี้เริ่มจากข้อที่1เลยนะครับนักเรียนก็เริ่มทำเลยนักเรียนดูเป็นบล็อกเหมือนกันแล้วนักเรียนก็ระบายสีนะครับนะดูนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับครูว่านักเรียนน่าจะแก้ปัญหาได้นะครับนะมีทั้งหมดหน้า 14 หน้า 15 นะครับหน้า 14 และหน้า 15 โอเคนะครับทำไปก่อนนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดู activity ที่ 1.4 นะครับนะ activity ที่ 1.4 นะครับบอกว่าพิจารณาภาพและคำสั่งที่กำหนดให้แล้ววงกลมล้อมตัวอักษรภาพที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนดูภาพนะครับบอกว่าหมุนไปทางขวา3 ครั้ง สังเกตภาพนี้ครับ ภาพนี้ถ้าหมุนไปด้านขวา3ครั้งเขาจะเป็นรูปไหนในด้านนี้ให้นักเรียนวงกลมคำตอบโอเคไหมครับนะ activity ที่ 1.4 ไม่น่าจะยากเนาะนะครับเป็นการหมุนภาพตามคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบการวนซ้ำเหมือนกันเขาสั่ง2ครั้งก็วนไป2ครั้งนะครับสั่ง3ครั้งวนไป3ครั้งเห็นไหมครับนี่เป็นลักษณะของการแก้ปัญหานะครับแบบวนซ้ำเหมือนกันนะครับโอเคนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 1.4 ด้วยนะครับ ครับต่อไปครับ activity ที่ 1.5 นะครับนะ activity ที่ 1.5 เขียนสัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการเดินทางของภาพที่กำหนดให้อ้าวทีนี้ก่อนที่เราจะไป ทำแบบฝึกเราต้องมาศึกษาตรงนี้ก่อนครับว่าภาพแต่ละภาพคืออะไรเห็นไหมครับจะมีคำสั่งเดินซ้ายเดินขวาขึ้นนะครับนะเดินขึ้นเดินลงทำซ้ำรวมคำสั่งเรามาดูทีนี้ดูที่ตัวอย่างกันก่อนนะครับก็บอกว่าการเดินทางของกระต่ายไปหาแครอท กระต่ายอยู่ตรงนี้ แครอทอยู่ตรงนี้นะครับนะเราจะให้กระต่ายเนี่ยเดินทางไปด้านไหนเพื่อที่จะไปหาแครอทได้นะครับนะ จากตรงนี้นะครับเวลาเราใช้คำสั่งเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้คำสั่งไปขวา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเห็นไหมครับจากตรงนี้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรครับการวนซ้ำใช่ไหมครับการวนซ้ำเวลาเราเขียนถ้าวนซ้ำ3ครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะเขียนอยู่ในรูปนี้ นะครับนะเราก็จะเขียนอยู่ในรูปนี้แล้วก็เป็นไงครับเอาขึ้นบนเนี่ยมาขึ้นอีก1ครั้ง1ครั้ง2ครั้งใช่ไหมครับ1ครั้ง2ครั้งเวลาเราเขียนเป็นวนซ้ำเป็นไงครับก็เขียนในรูปนี้แล้วก็ไปทางขวาอีก1ครั้งเห็นไหมครับมันก็จะได้เป็นคำตอบแบบนี้ออกมาซึ่งเวลาเขียนนะครับตามแบบฝึกหัดเนี้ยเขาให้นักเรียนเขียนในรูปของการวนซ้ำโอเคไหมครับน่าจะทำได้เนาะแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะครับ ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำแบบฝึกนะครับทั้ง3แบบฝึกนะครับตั้งแต่ Activity 1.3 1.4 และก็ 1.5 นะครับทั้ง3แบบฝึกนี้นะครับทำลงในหนังสือให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ คุณครูเนี่ยได้ส่งเฉลยนะครับนะ Activity 1.1 แล้วก็ 1.2 นะครับก็ให้นักเรียนตรวจสอบดูด้วยว่าทำผิดหรือทำถูกนะครับนะถ้าไหนผิดก็แก้ไขให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราเจอกันนะครับในช่วงของออนไซต์นะครับที่โรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายซ้ำแล้วก็ย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะโอเคนะครับวันนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย